พ่อผมมีอาชีพขับแท็กซี่ ด้วยความที่ชื่นชอบงานอิสระ และชีวิตพ่อตลอดหลายสิบปี ก็ใช้ชีวิตหลังพวงมาลัยมาโดยตลอด จนกลายเป็นความเคยชิน และไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอาชีพเลย แม้ว่าตลอดชีวิตการขับรถ พ่อมักจะเจอเหตุการณ์ประหลาดอยู่เสมอก็ตาม เมื่อครั้งยังเด็กสมัยเรียนมัธยม จนถึงระดับมหาวิทยาลัย น้อยครั้งมากที่พ่อจะไม่มีเรื่องเล่า และหลายๆ ครั้ง ผมก็อดถามพ่อไม่ได้ว่า เจอสิ่งลี้ลับบ่อยๆแบบนี้ พ่อไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพ หรือหยุดวิ่งรถบ้างเลยหรืออย่างไร พ่อก็บอกผมว่ามันคืออาชีพ เราต้องเป็นคนเลือกงาน อย่าให้งานมาเลือกเรา ผมกับแม่ก็เลยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆอีก จนกระทั่งคืนวันหนึ่งที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เป็นเรื่องที่ชวนขนลุกที่สุดแล้ว จากทุกเรื่องที่พ่อเคยเจอมา เรื่องมีอยู่ว่า คืนนั้นเป็นคืนวันพระใหญ่ มีหลายวัดจัดงานเวียนเทียน จากที่ปกติพ่อจะหยุดวิ่งรถไม่เกินเที่ยงคืน แต่คืนนั้นก็ล่วงเลยไปเกือบตีสองเห็นจะได้ พ่อกลับมาบ้านในสภาพอิดโรย เสื้อผ้ามีร่องรอยเปรอะเปื้อนไปหมด เหมือนไปคลุกฝุ่นหรือตกไปในพงหญ้าที่ไหนมา เรียกว่าเห็นสภาพก็รู้แล้วว่า พ่อต้องมีเรื่องอะไรมาแน่ๆ แต่ด้วยความอิดโรย พ่อก็อาบน้ำและขอตัวเข้านอนไป โดยมีแม่คอยดูแลไม่ห่าง ส่วนตัวผมเอง เนื่องจากเช้าวันรุ่งขึ้นจะมีสอบ ผมเลยท่องตำราอยู่จนดึก บ้านของผมเป็นบ้านชั้นเดียว ด้านหน้าคือห้องนอนของผม ลึกเข้าไปหน่อยเป็นห้องนอนของพ่อ คืนนั้นขณะที่ผมกำลังท่องหนังสืออยู่ จู่ๆสุนัขเจ้ากรรมข้างบ้าน ก็พากันเห่าหอนเสียงโหยหวนลั่นไปหมด จนสมาธิในการอ่านหนังสือของผมแทบกระเจิดกระเจิง แต่ด้วยความที่มีสอบหลายวิชา ผมก็ต้องพยายามท่องหนังสือต่อไป ขณะกำลังท่องอยู่นั่นเอง ก็ได้เกิดเสียงเหมือนวัตถุบางอย่าง หล่นลงบนพื้นด้านหน้าบ้าน เสียงมันดังมากครับ ด้วยความสงสัย ผมตัดสินใจวางหนังสือลง แล้วเปิดประตูออกไปดู เผื่อว่าเป็นโจรขโมยจะได้ไหวตัวทัน ระหว่างกำลังจะเปิดประตูบ้าน ผมก็ได้ยินเสียงดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงวัตถุตกพื้น แต่เป็นเสียงเหมือนมีใครมาเคาะกระจกรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน เคาะเป็นจังหวะจากเบาแล้วก็แรงขึ้น และก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงเคาะนั้นดังแข่งกับเสียงฝูงสุนัขที่ยังคงเห่าหอน ขณะที่ผมเปิดประตูบ้านออกไป ก็ทันได้เห็นเงาดำสูงใหญ่หายวับเข้าในประตูรถของพ่อ เท่านั้นเองครับ ผมก็ถึงกับพลุบกลับเข้าบ้าน แล้วปิดประตูแน่นหนา หนังสือหนังหาไม่ต้องอ่านกันแล้วตอนนั้น ผมเอาหูฟังมาอุดหู แล้วกระโจนลงไปนอน พยายามข่มตาให้หลับตลอดค่ำคืนนั้น จากที่ตอนแรกอยากจะไปเคาะประตูถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ด้วยความเกรงใจ และรู้ว่าพ่อเองก็เหนื่อยมามากพอแล้ว ผมเลยเปลี่ยนใจไม่เรียกจนถึงรุ่งเช้า เช้าวันต่อมาที่พ่อตื่นขึ้นมาโวยวายว่าที่โรงรถหน้าบ้านมีแต่รอยเท้าเปื้อนโคลน ย่ำวนเวียนอยู่รอบรถจนเปรอะเปื้อนไปหมด มานึกกันได้ว่าค่ำคืนก่อนฝนตกหนัก ถนนยังคงเปียกชื้น ลูกชายตัวดีอาจจะหิวเลยเดินไปเซเว่นปากทาง เป็นรอยเท้าอย่างที่เห็น เรียกว่าพ่อคิดไว้เป็นช็อต แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้ออกไปไหนเลยจริงๆตลอดค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็ยืนกรานว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับร่องรอยที่เปื้อนเปรอะนั่นแต่อย่างใด พร้อมกับย้อนถามพ่อกลับไปด้วยว่า ไปทำอะไรมาก่อนเข้าบ้านหรือเปล่า เพราะสภาพของพ่อเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็นับว่าไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน เหมือนพ่อจะคิดทบทวนบางอย่าง ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ พ่อก็เลยเริ่มต้นเล่าเรื่องประหลาดในคืนวันพระใหญ่ให้ฟังว่า คืนก่อนพ่อรับลูกค้ามาจากหน้าวัดแห่งหนึ่งย่านชานเมืองกรุงเทพเพื่อไปส่งแถวฝั่งธน ลูกค้าเป็นชายกับหญิงคู่หนึ่ง ที่เมื่อขึ้นมาบนรถได้ ก็ส่งเสียงคุยกันลั่นรถไปหมด แต่พ่อก็จับใจความอะไรไม่ได้มากนัก เพราะดูแล้วจะเป็นชาวพม่า พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ด้วยความที่พ่อเป็นมืออาชีพ ปกติจะตามใจลูกค้า ถ้าไม่ไหวจริงๆถึงจะเตือนอะไรไป เมื่อลูกค้าพูดคุยกันปกติ พ่อก็เลยปล่อยให้คุยแข่งกับเสียงเพลงที่พ่อเปิดฟัง แต่ขณะขับรถไปเรื่อยๆ สองคนนั้นก็เริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนทะเลาะกันมากกว่าพูดคุยธรรมดา พ่อเห็นท่าไม่ดี เลยออกปากเตือนไปว่าให้ค่อยพูดค่อยจากัน อีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านแล้ว เพราะตามเส้นทางที่สองผัวเมียชาวพม่าบอกทาง เลี้ยวซ้ายไปอีกไม่ไกล ก็เชื่อว่าคงถึงจุดหมายปลายทาง แต่หลังจากพ่อตักเตือนออกไปเท่านั้น หนุ่มพม่าก็เกิดอาการไม่พอใจ หยิบมีดออกมาเคาะกระจกรถ เหมือนจะให้เห็นว่า เขาไม่ได้มามือเปล่า ทำให้พ่อเริ่มใจคอไม่ดี เพราะคืนนั้นก็ดึกมากแล้ว แถมยังเป็นวันพระใหญ่ ถ้าดีก็ดีไป ถ้าร้ายก็จะหนักหนาสาหัสอยู่ พ่อก็เลยขับรถไปเรื่อยๆ ไม่พูดจาโต้แย้งอะไร จนถึงปากซอยที่จะเลี้ยวเข้าไปส่งลูกค้า จู่ๆหนุ่มพม่าก็ส่งเสียงโวยวายออกมาว่า จอดจอดจอดตรงนี้แหละ ตรงนี้ที่ว่าเป็นทางแยกที่ค่อนข้างมืด สองข้างทางมีแต่ป่าหญ้า พ่อก็ไม่เข้าใจจะให้จอดตรงนั้นทำไม ไม่มีบ้านคนสักหลังเดียว แต่หนุ่มพม่าก็ยังยืนยันให้จอด ทำให้พ่อไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อจอดรถพร้อมเปิดไฟฉุกเฉิน สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ พ่อบอกว่าหนุ่มพม่าเปิดประตูรถ แล้วถีบเมียตัวเองตกรถลงไป พ่อถึงกับร้องเสียงดังด้วยความตกใจ พร้อมกับห้ามปรามไม่ให้หนุ่มพม่าทำร้ายร่างกายเมีย แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้พ่อแทบช็อกยิ่งกว่า เมื่อแสงไฟจากหน้ารถสาดไปที่ร่างของเมียพม่าที่ตกรถลงไปก่อน มีใบหน้าที่ปูดบวม เลือดไหลจากศีรษะลงมาอาบใบหน้า ที่หนักไปกว่านั้น คือดวงตาที่ถลนออกมานอกเบ้า ที่พ่อมั่นใจว่าสภาพแบบนี้มันไม่ใช่คนแล้ว พ่อถึงกับร้องเฮ้ยออกมาคำหนึ่ง แล้วรีบออกรถให้พ้นจากตรงนั้นมา โดยลืมไปสนิทว่า ไอ้หนุ่มพม่ามันยังไม่ลงจากรถ และประตูด้านหลังก็ยังเปิดอยู่ แน่นอนว่าแรงกระชากของรถทำให้ไอ้หนุ่มนั่นตกลงไปอีกคน ส่วนจะเป็นตายร้ายดี เป็นผีหรือเป็นคนอย่างไร พ่อบอกว่าไม่มีเวลาคิดแล้ว ยังไงก็ขอไปให้พ้นจากจุดที่มืดเปลี่ยวไปก่อน พ่อก็ขับรถไปทางที่ประตูด้านหลังยังปิดไม่สนิท บางครั้งก็ดังกระทบขอบประตูดังปึงปัง แต่ด้วยความเร็วของรถ สุดท้ายพ่อเริ่มเห็นแสงสว่างจากไฟถนน พ่อบอกว่าตอนนั้นรู้สึกดีใจและโล่งอก ต่อให้ไม่ได้ค่าโดยสาร ก็ยังดีกว่าถูกผีหลอก แต่ให้ตายเถอะ จากแสงสว่างที่ส่องผ่านให้เห็น ถนนเส้นนั้นมันกลับกลายเป็นเส้นหน้าวัด ที่เพิ่งรับสองคนผัวเมียนั้นขึ้นรถไป พ่อเริ่มประหลาดใจอีกครั้ง เพราะจำได้ว่าพ่อไม่ได้ย้อนกลับไปทางเดิม แล้วจะวนกลับมาที่เดิมได้อย่างไรกัน ขณะที่ตกอยู่ในอาการลังเลว่าจะเอายังไงกันต่อดี จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝูงสุนัขจรจัดในวัดเห่าหอนกันเต็มไปหมด งานบุญก็หมดไปแล้ว ภายในวัดก็เงียบสนิท ไม่มีผู้คนผ่านไปมาเลยแม้แต่คนเดียว พ่อบอกว่าต้องตั้งสติเป็นอย่างมากในการประคองรถกลับบ้าน เพราะในคืนนั้นทั้งที่มั่นใจว่าขับไปตามเส้นทางกลับบ้านแท้ๆ แต่รถกลับวนกลับมาแถววัด จุดเดิมกับที่รับสองผัวเมียชาวพม่าขึ้นรถ ซึ่งวนเวียนอยู่อย่างนั้นเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แต่ขณะนั้นเอง จู่ๆรถก็เกิดดับไปเฉยๆ ดับอยู่ตรงป่าหญ้าไม่ห่างจากวัดมากนัก ขณะนั้นเองที่พ่อเริ่มใจคอไม่ดี ถึงกับคว้าสร้อยพระที่แขวนไว้หน้ารถมาสวมคอเอาไว้ พร้อมกับหยิบกระบอกไฟฉายรีบไปเปิดฝากระโปรงรถเพื่อจะเช็คระบบไฟว่าเกิดอะไรขึ้นถึงดับไปเฉยๆแต่ทันทีที่เปิดฝากระโปรงรถออก แสงไฟฉายกลับกระทบดวงตาสีแดงก่ำ จากใบหน้าที่บูดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นของหนุ่มพม่า ที่ลอยอยู่ในห้องเครื่อง เท่านั้นเองพ่อถึงกับปิดฝากระโปรงรถแล้วออกวิ่งไม่คิดชีวิต พ่อตะโกนร้องให้คนช่วย ทั้งที่ยังหาใครไม่เจอสักคน หวังแต่ว่าเผื่อหลวงพ่อที่อยู่กุฏิใกล้ๆรั้ววัดได้ยินแล้วจะพากันออกมาช่วยกันได้บ้าง แต่ทุกอย่างก็กลับว่างเปล่าครับ จนกระทั่งพ่อพลาดล้มลงใกล้พงหญ้าข้างทาง เล่ามาถึงตอนนี้ ผมกับแม่ก็หันมามองหน้ากัน ที่สงสัยว่าทำไมเสื้อผ้าพ่อเปื้อนเปรอะไปหมดเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็มาได้คำตอบเอาตอนนี้นี่เอง ขณะที่พ่อล้มลงไปพ่อหลับตาสวดมนต์ไม่รู้กี่บท ปากพร่ำบอกขอให้ไปที่ชอบที่ชอบ แล้วพ่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก่อนค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วพ่อก็พบว่า ทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงบ ไม่มีร่างของสองสามีภรรยาชาวพม่านั่นแล้ว พ่อเลยรีบวิ่งกลับไปขึ้นรถ อธิษฐานขอให้รถติด แล้วจะกลับมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ พอพูดจบรถก็ติดจริงๆพ่ออย่างว่าถ้ารถไม่ติดพ่อก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อไปดี พอรถติดได้ พ่อก็รีบขับรถกลับบ้านทันที หลังจากคำบอกเล่าของพ่อ ผมก็มาลำดับเหตุการณ์ในค่ำคืนที่ผ่านมาพร้อมๆกัน เสียงเคาะกระจกรถนั่น มันเหมือนเสียงของมีคมที่เคาะกระจก ตรงกับที่พ่อบอกว่า หนุ่มพม่านั่นเอามีดปลายแหลมขึ้นมาขู่พ่อ นั่นแสดงว่า ผีหนุ่มพม่านั่นคงวนเวียนอยู่ในรถของพ่อไม่ยอมไปไหนแน่ๆผมกับแม่เลยรีบบอกให้พ่อกลับไปที่วัด จุดที่รับผีพม่าขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อไปส่งเขากลับไป แล้วพ่อก็ควรเอารถไปรดน้ำมนต์เสียด้วย พ่อเองก็คิดไม่ต่างกับผมนัก หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว พ่อก็ตระเตรียมของไปทำบุญถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผีสองผัวเมียนั้น โดยหลังจากหลวงพ่อที่วัดประพรมน้ำมนต์ให้ทั้งรถทั้งคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็เล่าให้พ่อฟังว่า สองคนผัวเมียนั้นเป็นชาวพม่า ที่ถูกรถชนตายตรงแยกไฟแดงหน้าวัดเมื่อหลายเดือนก่อน วิญญาณของทั้งคู่ค่อนข้างเฮี้ยนเอาการอยู่ ไม่ว่าจะทำพิธีอะไรก็ยังไม่ยอมไปไหน วันดีคืนดีก็มักจะออกมาปรากฏตัวหลอกหลอนชาวบ้านแถวนี้ จนหวาดกลัวกันไปหมด ส่วนพวกรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ต้องพูดถึงเลย ลองได้ผ่านมาช่วงกลางดึกเป็นได้เจอทุกรายไป ส่วนกรณีของพ่อที่หนักกว่าถึงขนาดตามไปถึงบ้านได้นั้น เป็นเพราะเมื่อคืนเป็นวันพระใหญ่ เหล่าดวงวิญญาณผีเร่ร่อนต่างๆจะมีดวงจิตที่เข้มแข็ง ทำให้แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาต่างๆนานาอย่างที่เห็น พ่อได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับขนลุกเกลียว ก้มลงกราบหลวงพ่อขอสายสิญจน์เครื่องรางสารพัดเอาไว้ จะได้รู้สึกปลอดภัย ไม่กังวลใจว่าจะไปเจอภูตผีปีศาจที่ไหนอีก หลวงพ่อท่านใจดีมอบพระมาให้พร้อมตะกรุดกันภูตผีปีศาจ แต่ท่านก็ยังไม่วายพูดต่อไปอีกว่า เครื่องรางก็สำคัญ แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญกว่าคือจิตที่กล้าแข็งอย่าไปวอกแวกหรืออ่อนไหวต่อสิ่งเร้าที่ทำให้จิตของเราอ่อนแอ เป็นเหยื่อของผู้ที่มีพลังจิตเหนือกว่าได้ ท่านยังบอกว่า พลังงานเหนือธรรมชาติเหล่านี้มีอยู่ทุกที่ ไม่ว่าในวัดหรือนอกวัด อยู่ที่ว่าดวงจิตเราจะไปสัมผัสกับดวงจิตเขาเข้าหรือไม่เท่านั้น พ่อก้มลงกราบลาหลวงพ่อ บอกกับตัวเองว่า คงต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งมากกว่านี้สักหน่อย ภยันตรายใดๆจะได้ไม่มีเข้ามาย่างกราย และจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ก็ทำให้พ่อผมไม่วิ่งรถในยามค่ำคืนอีกเลย พ่อบอกว่าไม่คุ้มกันที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงในยามค่ำคืนทั้งกับผู้คนและภูตผีปีศาจที่อาจจะเดินสวนสนามกันเต็มถนนในยามค่ำคืน ที่น่าประหลาดไปกว่านั้นก็คือ กลิ่นสาบสาง กลิ่นเน่าเหม็นที่โชยคล้าคลุ้งอยู่ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาจากภายในรถแท็กซี่ของพ่อ ก็แทบจะอันตรธานหายไปเป็นปลิดทิ้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าพ่อจะใช้น้ำยาปรับอากาศฉีดอย่างไรก็ไม่เป็นผล ถึงขนาดเอารถไปเข้าคาแคร์อัดฉีดมาแล้ว กลิ่นก็ยังคงอยู่ เรื่องบางเรื่องไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ตามคำโบราณว่าไว้ก็นับว่าเป็นเรื่องจริงครับ ในวันเดียวกันนั้นเอง ขณะที่พ่อขับรถกลับออกมาจากวัดแห่งนั้น พ่ออยากมาเล่าให้ฟังในภายหลังอีกว่า ขณะที่พ่อกำลังจะเลี้ยวออกจากซุ้มประตูวัดนั่นเอง ฉับพลันสายตาของพ่อ ก็หันไปเห็นเงาอันเลือนลางของสองหนุ่มสาวชาวพม่าสองคนนั่น ที่พ่อมั่นใจว่าไม่ผิดแน่ พ่อจดจำทั้งคู่ได้อย่างแม่นยำ จะเรียกว่าจำฝังใจด้วยความที่เป็นเรื่องสุดหลอนในชีวิตของการขับรถกลางคืนของพ่อแล้วก็ว่าได้ ทันทีที่เห็น จิตของพ่อก็เหมือนจะตกวูบไป แต่เมื่อนึกถึงคำของหลวงพ่อที่ให้จิตเราเข้มแข็งเอาไว้ ก็ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายเราได้ พ่อก็รวบรวมความกล้ามองตรงไปที่สองผัวเมียนั่นอีกครั้ง ครั้งนี้พ่อบอกว่า เห็นทั้งคู่ยืนยิ้มเหมือนจะแทนคำขอบคุณ และโบกมือให้ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อเคลื่อนรถออกพ้นซุ้มประตูวัดพอดี พ่อยังสอนผมอีกด้วยว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เจอพลังงานลี้ลับ ให้ตั้งจิตตัวเองให้กล้าแข็งเอาไว้ เราก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย เวลานั้นเอง ผมแอบเถียงพ่ออยู่ในใจว่า แต่สำหรับผมแล้ว ผมคงเลือกที่จะไม่ขับรถไปไหนกลางค่ำกลางคืน โดยเฉพาะในคืนวันพระใหญ่ น่าจะปลอดภัยกว่า เพราะบางสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาตินั้น เราไม่อาจมองเห็นได้ ไม่ต่างอะไรกับการที่เราอยู่ในที่สว่าง แต่สิ่งลี้ลับนั้นอยู่ในที่มืด